บรรดาลูกหลานที่รัก วันนี้ก็มาพบกันในเรื่องราวของมโหสถบัณฑิตต่อไป เป็นอันว่าคราวที่แล้วมาจบลง ตอนที่ท่านบัณฑิตทั้งสี่ ยอมงอนง้อต่อเด็กที่ตนเคยอิจฉาริษยา และลูกหลานที่รักคงไม่ลืม จริยาอันหนึ่งว่าถ้าใครเขาเป็นครูเรา เขาจะสอนอะไรกับเรา เราต้องยอมรับนับถือว่าเขาเป็นผู้ใหญ่กว่าเพราะเขามีปัญญามากกว่า ให้เขานั่งในที่สูง ถ้ามาเอิญเขานั่งในที่ต่ำแล้วก็ไม่ดีลูกหลานที่รัก ตอนนี้เพราะอะไรก็เพราะว่า เราจะ กลายเป็นคนที่ไม่รู้คุณคน เป็นนั้นว่าวันนี้ก็ขอพูดต่อ เมื่อบัณฑิตทั้งสี่นั่งในอาสนะที่ต่ำแล้ว ท่านมโหสถบัณฑิต จึงให้เรียนปัญหา คนละข้อ คือบอกให้คนละข้อ บัณฑิตทั้งสี่เมื่อเรียนคล่องแล้วต่างก็ดีใจ ลามโหสถกลับบ้าน แต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายอยู่นิดหนึ่ง ว่าตอนนี้ตอนที่ท่านมโหสถบัณฑิตให้เรียนไม่ทราบว่าเรียนอะไร ท่านว่าย่อไว้ตอนนี้ไปไว้ฟังกันข้างหน้า พอวันรุ่งขึ้นบัณฑิตก็พากันเข้าไปสู่ที่ประชุมในท้องพระโรงของพระราชา ต่างคนต่างเข้าเฝ้าพอได้เวลาพระราชาก็เสด็จสู่ท้องพระโรง เมื่อประทับที่พระแท่นที่ประทับแล้ว ในทอดพระเนตรเห็นบัณฑิตทั้งหลายณหมู่ข้าราชการพร้อมพรั่งกันดีแล้ว จึงได้มีพระราชดำรัส มีกระแสพระราชดำรัสตรัสถามเสนกบัณฑิตผู้ใหญ่กว่าก่อน ว่าถ้าอาจารย์เสนก ท่านคิดปัญหาได้แล้วหรือยัง อาจารย์เสนกก็กราบทูลว่า ข้าแต่ ขอเดชะ ข้าแต่มหาราชเจ้า เมื่อข้าพระบาทคิดแก้ไม่ได้คนอื่นใครเล่าจะแก้ได้พระเจ้าค่ะแน่เบ่งซะแล้ว มีคนอดเลวอกตัญญูไม่รู้คุณคนอย่างนี้ขอบรรดาลูกหลานทั้งหลายอย่าถือเป็นตัวอย่าง พระราชาจึงทรงตรัสว่าดีแล้วอาจารย์ อาจารย์คิดได้ก็พูดไปเถิด ท่านอาจารย์เสนกจึงกราบทูลไปตามที่ตนเรียนมาจากมโหสถว่า คนทั้งหลายชอบรับประทานเนื้อแพะ แต่ก็ไม่ชอบรับประทานเนื้อสุนัข บัดนี้แพะกับสุนัขได้มีมติธรรมต่อกัน ได้มีความเป็นมิตรต่อกันว่าอย่างนั้นนะ ท่านเสนกไม่ได้กราบทูลข้อความตามนี้ ก็หาไม่รู้ความหมายในถ้อยคำที่ตนกราบทูลไม่ นี่เป็นอารมณ์มโหสถบัณฑิตแก้ลำหน้าดูเหมือนกัน ส่วนพระราชาทรงทราบความหมายก็ดีได้ดีแล้ว เพราะว่าการที่ปรากฏแก่พระองค์ตรงกับที่เสนกกราบทูล เพราะฉะนั้นพระองค์จึงทรงเข้าพระทัยว่าเสนกรู้ เมื่อถามปุกุสะ อาจารย์ต่อไปว่า ท่านปุกุสะ ท่านว่ายังไง จะแก้ได้หรือไม่ได้ ท่านปุกุสะก็กราบทูลว่าขอเดชะข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ ข้าพระบาทได้ชื่อว่าเป็นบัณฑิตประจำพระราชสำนักของพระองค์ ปัญหาเพียงเท่านี้แก้ไม่ได้ก็โง่เต็มที แต่ความจริงคนทั้งสี่คนนี้ ถ้าคิดแล้วก็เป็นคนไม่ควรคบ คนที่โอ้อวดไม่ใช่คนมีความดีเป็นคนเลวมีลักษณะคนเลวเพียงนี้ลูกหลานที่รัก จงอย่าถือเอาเป็นแบบเป็นแผนแห่งการปฏิบัติ พระราชาพระเจ้าวิเทหราช ทีนี้ตนเลยว่าถ้าอย่างนั้นแล้วก็อาจารย์ว่าไปที่มีความคิดเห็นเป็นประการใด ท่านปุกุสะจึงได้กราบทูลว่า กราบทูลนะตามที่เรียนมาจากมโหสถ ว่าคนทั้งหลายใช้หนังแพะสำหรับปูบนหลังม้า เพราะว่านั่งสบาย ใช้หนังสุนัขไม่ยอมใช้หนังสุนัข มาบัดนี้แพะกับสุนัขได้เป็นมิตรซึ่งกันและกันแล้วพระเจ้าค่ะ คือสัตว์ที่เป็นมิตรซึ่งกันและกันนี้ก็คือแพะกับสุนัข ความจริงท่านปุกุสะ เมื่อฟังจากมโหสถแกก็ไม่เข้าใจชัดเหมือนกัน ว่ามันดีมันชั่วเหตุผลมันยังไง ความหมายที่ตนกล่าวทูลก็ว่าไปตามที่เขาบอก ไม่ใช่ความคิดของตนเอง พระราชาทรงทราบความหมายแล้วก็ทรงเข้าพระทัย คิดว่าปุกุสะคงจะรู้ จึงตรัสแก่กับท่านกามินทะต่อไปว่าอาจารย์ ท่านอาจารย์กามินท่านจะว่ายังไงคิดได้ไหมคิดได้แล้วก็พูดไป ท่านกามินก็กราบทูลตามที่เรียนมาจากมโหสถว่า แพะมีเขาโค้งสุนัขไม่มีเขา แพะกินหญ้าสุนัขกินเนื้อ บัดนี้แพะกับสุนัข ก็มีความเป็นมิตรซึ่งกันและกัน ความจริงก็น่าคิดดีเหมือนกัน เขาว่ากันคนละเรื่อง สำหรับท่านกามินก็เหมือนกันลูกหลานที่รัก พูดตามเขาว่าเขาบอกอาจารย์ทั้งสี่คนเนี่ย แก้ปัญหาแบบนกแก้วนกขุนทอง คือนกแก้วนกขุนทองคนก็สั่งให้พูดก็สอนให้พูดก็พูดไปตามนั้น แต่เนื้อแท้จริงๆไม่ค่อยจะรู้ความหมาย เขาบอกหิวข้าวแล้วจ้ะหิวข้าวแล้วจ้ะ แต่พอดีคนเอาอาหารมาให้ก็จำได้ว่าไอ้ศัพท์นี้เขาเรียกว่าหิว มันเป็นศัพท์ที่ได้อาหาร แต่ศัพท์ที่พูดไปอย่างนั้นไม่เข้าใจ ท่านกามินทะก็เช่นเดียวกันพูดไปก็ไม่ได้รู้ความหมายอะไร เป็นอนุว่ากามินทะ หรือว่าอาจารย์ทั้งสี่ก็สามารถเอาตัวรอดได้นิดๆ คำว่าตัวรอดได้นิดๆเพราะว่าไม่ใช่ความคิดของตน ท่านเทต่อไปก็ถามท่านเทวินอาจารย์เทวิน ท่านเทวินก็กราบทูลตามที่มโหสถกราบบอกมา ว่าแพะกินหญ้ากินใบไม้ ไม่ไล่กระต่ายหรือแมวสุนัขไม่กินหญ้าไม่กินใบไม้ แต่ว่าไล่กระต่ายหรือว่าไล่แมวบัดนี้แพะกับสุนัข มีความเป็นมิตรต่อกันพระเจ้าค่ะ ท่านอาจารย์เทวินก็เหมือนกัน พูดไปแบบนกแก้วนกกระทองไม่รู้ความหมายเป็นยังไงก็ไม่ทราบ เป็นเอาแต่เพียงว่าขอให้ตอบได้ก็แล้วกัน ทีนี้สำหรับราชาทรงทราบข้อความเข้าใจว่า ท่านเทวินนี่คงจะรู้เรื่อง จึงทรงตรัสถามมโหสถไปว่าต่อไปว่าพ่อมโหสถบัณฑิต เมื่ออาจารย์ทั้งสี่ท่านแก้มาว่าอย่างนี้ความเห็นของเธอมีความเห็นยังไง แต่มโหสถจึงกราบทูลว่าขอเดชะพระบารมีปกเกล้า ข้าพระพุทธเจ้าทราบข้อความแล้วพระเจ้าค่ะ พระราชาทรงดีพระทัยจึงตรัสถามว่า เธออันไหนเมื่อรู้แล้วก็ว่าไปสิ มโหสถก็กราบทูลว่าแพะมีสี่เท้าแล้วก็แปดกีบ แฝงกายนำเนื้อมาให้สุนัข สุนัขแฝงกายนำหญ้ามาให้แก่แพะ พระเจ้าวิเทหราชทรงประทับอยู่บนพื้นยาวของปราสาท ได้ทอดพระเนตรเห็น ธรรมที่เป็นมิตรคือสัตว์ทั้งสองเป็นมิตรซึ่งกันและกันระหว่างแพะกับสุนัขด้วยพระองค์เอง นี่เขาบอกว่าอย่างนี้ มโหสถพูดชัดๆว่าแพะ มีสี่เท้าแล้วก็แปดกีบ แฝงกายเข้าไปนำเนื้อมาให้สุนัข สุนัขแฝงกายเข้าไปนำหญ้ามาให้แพะ พระองค์ทรงประทับอยู่บนพื้นยาว ของปราสาท ได้ทอดพระเนตรเห็นสัตว์ทั้งสองเป็นมิตรซึ่งกันและกันคือแพะกับสุนัข ข้าพระองค์เข้าใจว่าพระองค์ทรง ตัดปัญหาข้อนี้มาคงมุ่งหมายตามนี้พระเจ้าค่ะ พระราชาไม่ได้ทรงสดับ ก็ทรงพอพระทัยในการแก้ปัญหาของบัณฑิต เหล่านั้นอย่างยิ่ง หมายความชอบใจทั้งหมด ก็ทรงตบพระเพลาตบเข่านะพระเพลาในเข่า เมื่อหลวงปู่เป็นเด็กๆก็ไม่รู้เหมือนกันเขาพระเพลาพระเพลาไม่รู้อะไรมันเป็นเพลา ก็เลยคิดว่าเป็นเพลากลมๆไป ความจริงศัพท์นี้เข่าของพระราชาเขาเรียกว่าพระเพลา ตบเข่าฉาดฉาด ด้วยความโสมนัสคือดีใจ ทรงสำคัญว่าบัณฑิตทั้งห้า รู้ปัญญารู้ด้วยปัญญาของตนเอง จึงได้ทรงตรัสด้วยความภาคภูมิพระทัยว่านี่เป็นลาภอันประเสริฐของเรา เราได้บัณฑิตที่นี้ในสำนักทุกคนรู้คงจะรู้แจ้งแทงตลอดในปัญหาลึกลับของเรา และทุกคนกล่าวถูกต้องตามความหมายของเราที่ปัญหาที่เราถาม เราขอขอบใจ แล้วก็พระราชทานราชมณเฑียร รถเทียมมาสดร และทรงราชทานรถเทียมมาสดรคนละคันมา แล้วก็ให้บ้านสวยที่มีผลประโยชน์มาก คนละหมู่บ้านเป็นรางวัล ไอ้บ้านสวยนี่ก็หมายบ้านที่เก็บภาษีนะลูกหลานที่รัก บัณฑิตทั้งห้ามาได้รับพระราชทานรางวัลโดยความยินดีแล้วก็ถวายบังคมลากลับบ้านของตน ฝ่ายพระนางอุทุมพรเทวีเมื่อทราบว่า พระสวามีพระราชทานรางวัลกับบัณฑิตทั้งห้าจำนวนเท่ากัน จึงทรงดำริว่าไม่เป็นการสมควรอย่างยิ่ง ที่จะพระราชทานรางวัลเท่ากัน เพราะว่าบัณฑิตทั้งสี่ไม่ได้มีความคิด ไม่มีปัญญาที่จะแก้ปัญหาได้แต่ตนเอง อาศัยมโหสถน้องชายของเราเป็นผู้บอกให้ ท่านแล้วจึงได้ทรงเสด็จไปเฝ้าพระราชสวามีกราบทูลให้ทรงทราบ กราบทูลว่าหม่อมฉันได้ทราบว่า พระองค์ทูลกับพ่อพระทูลกับหม่อมแก้ว พระราชทานรางวัลกับบัณฑิตทั้งห้าเท่าเท่ากันใช่หรือไม่เจ้าค่ะ พระเจ้าวิเทหราชก็ทรงตรัสว่าถูกแล้วน้องรัก เมื่อปัญหาของพี่เขาต่างคนต่างแก้ได้พี่ก็ต้องให้เขาเท่ากัน พระนางยังได้กราบทูลว่า ทูลกระหม่อมแก้ว ทรงทราบหรือไม่ว่าบัณฑิตทั้งสี่นั้นแก้ปัญหาของพระองค์ได้เพราะใครเป็นเหตุ หรือว่าได้ปัญญามาจากใคร นี่ ชักโยง พระเจ้าวิเทหราชทรงตอบว่านี่ฉันไม่ทราบหรอก ฉันคิดว่าเขาแก้ของเขาเองนะ พระนางอุทุมพรกราบทูลว่าบัณฑิตทั้งสี่มีท่านเสนกเป็นต้น อาศัยความคิดของตนเองแก้ปัญหาไม่ได้ดอกพระเจ้าค่ะ มโหสถเป็นผู้บอกให้เพราะว่า สงสารบัณฑิตทั้งสี่ เห็นว่าเป็นคนแก่คนเฒ่าอยู่ในพระราชสำนักมานานเป็นคนเก่าคนแก่ เกรงว่าจะถูกพระองค์เนรเทศไปเสียจากแว่นแคว้น จึงได้บอกแก้ปัญหาให้ เขาไปแก้ปัญหาพระองค์จึงได้บอกวิธีแก้ปัญหาให้ และโดยการตีใบ้ให้เอง การที่พระองค์ทรงพระราชทานรางวัลแก่เขาเท่าเท่ากัน หม่อมฉันคิดว่าไม่สมควร ควรจะพระราชทานรางวัลแก่มโหสถมากเป็นพิเศษพระพุทธเจ้าค่ะ พระราชาทรงยิ่งเห็นความดีของมโหสถมากขึ้น ราชาได้ฟัง ว่ามโหสถมีจิตเมตตาในบัณฑิตทั้งสี่ กลับเห็นว่ามโหสถเป็นคนดียิ่งขึ้นมากกว่าเดิม มีความรักมโหสถมากเนื้อลูกหลานที่รัก คนที่มีความเมตตาปราณีไม่อิจฉาริษยาใคร ย่อมเป็นที่รักของคนทั้งหลายแบบนี้คนดีเขารักแต่คนชั่วเกลียดชังเขา คนชั่วเราไม่ควรจะคิด ก็เป็นนั้นว่าเมื่อท่านชอบใจมากขึ้น ที่ชอบใจก็เพราะว่ามโหสถบัณฑิต ตัวเองคิดได้อาจารย์อื่นคิดไม่ได้ แต่กลับบอกปัญหาให้แล้วก็ไม่กราบทูลให้องค์ทรงทราบ ว่าปัญหาที่บัณฑิตทั้งสี่แก้น่ะเป็นปัญหาที่ตนให้ นี่เป็นเครื่องประทับใจของพระราชา ตามเมื่อความมีว่าบัณฑิตทั้งสี่รู้ปัญหาเพราะมโหสถแต่มโหสถก็ยังนิ่งไว้ทำใจสบาย จึงได้ดำริที่จะเพิ่มพูนลาภสักการะให้แก่มโหสถให้มากยิ่งขึ้น แต่ได้ว่าเรื่องนี้มันก็เลยไปแล้วเนี่ยมันแล้วไปแล้วเอาไว้เรื่องใหม่ดีกว่า จึงตรัสกับพระนางอุทุมพรว่าน้องรัก เราขอบใจพระนางที่บอกให้พี่รู้เรื่อง เอาเถอะเรื่องนี้มันแล้วไปแล้วก็มันแล้วกันไป อย่าไปย้อนหลังมันเลยเราให้แล้วถ้าเราไปคืน ดึงเอากลับมาแล้วเพิ่มใหม่มันจะกลายเป็นคนอคติมีความรักไม่เที่ยงทัน ถ้าเช่นนั้นแล้วก็เอาไว้ตั้งปัญหากันใหม่ ถ้าหากว่ามโหสถแก้ได้เราจะให้รางวัลเป็นพิเศษ ต่อมาตามเรื่องท่านบอกว่าวันหนึ่งขณะที่พระราชาทรงประทับที่ท้องพระโรง เราบัณฑิตเข้าเฝ้าพร้อมกัน พระราชาทรงรับสั่งในที่ประชุม แก่พวกบัณฑิตว่าวันนี้ เรามีปัญหาที่ถามพวกท่านอีก เราจะขอถามอาจารย์เสนกก่อน วันนี้เล่ากับปัญหาสดๆ ท่านกล่าวว่าชนสองพวก พวกหนึ่งสมบูรณ์ไปด้วยปัญญา แต่ไม่มียศ ไม่มีทรัพย์ มีพวกหนึ่งสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์และยศแต่ก็ไม่มีปัญญา ทั้งสองพวกนี้พวกไหนควรที่ยกย่องว่าเป็นผู้ประเสริฐ เนี่ยตอนนี้สนุกลูกหลานที่รัก นี่ได้ฟังพระเทศน์ตอนนี้ประเสริฐมากสนุกมาก ถ้าอาจารย์เสนกจะได้กล่าวมากราบทูลทันทีว่า คนฉลาด แม้มีชาติตระกูลสูง แต่ก็ไม่มียศไม่มีทรัพย์ ก็ต้องเป็นคนรับใช้ของบุคคลที่มีชาติตระกูลสูงแต่มียศขอโทษ ก็ต้องเป็นคนรับใช้คนที่มีชาติตระกูลต่ำแต่มียศและก็มีทรัพย์ ดังนั้นข้าพระองค์เห็นว่าคนที่มีปัญญา ไม่ประเสริฐกว่าคนมีทรัพย์แล้วก็มียศ คนที่มียศเป็นคนประเสริฐกว่าพระพุทธเจ้าค่ะ นี่ตอนนี้เป็นปัญหาของ คนเสนกกราบทูลนะ เป็นอันว่าเรื่องทรัพย์กับปัญญานี่ลูกหลานที่รัก เป็นเรื่องสนุก ถ้าฟังกันไปแล้วก็ฟังแล้วคิดด้วยนะว่าเขาแก้ยังไง เมื่อกี้เขาแก้บอกคนฉลาด แม้มีชาติตระกูลสูง แต่ไม่มียศไม่มีทรัพย์ก็ต้องเป็นคนรับใช้ของบุคคลที่มีชาติตระกูลต่ำ แต่ว่ามียศแล้วก็มีทรัพย์ ดังนั้นเขาจะมีความเห็นว่าคนที่มีปัญญานะไม่ประเสริฐกว่าคนที่มีทรัพย์มียศ เพราะว่าจะต้องคนที่มีทรัพย์และคนมียศนั้นประเสริฐกว่านี่ เป็นอันว่าเขาแก้ตามความเห็นของเขา เมื่อท่านเสนกกราบทูลดังนี้ก็เพราะตระกูลของเสนก เป็นตระกูลที่มีทรัพย์มากและก็เป็นผู้มียศใหญ่ พระราชาได้ สดับคำกราบทูลของเสนกแล้ว ก็ทรงไม่ได้ตรัสถามบัณฑิตอีกสามคน หันพระพักตร์มาถามมโหสถที่นั่งอยู่ท้ายแถวว่าพ่อมโหสถ นี่เจ้าจะว่ายังไง ระหว่างคนที่มีปัญญากับคนที่มีทรัพย์และก็มียศ เธอเห็นว่าอย่างไหนประเสริฐกว่ากัน ท่านมโหสถได้กราบทูลว่าคนมีทรัพย์ มียศแต่ปราศจากปัญญา ก็ชื่อว่าเป็นคนพาลและก็เป็นคนโง่ ธรรมดาคนพาลและคนโง่ย่อมสำคัญว่ายศก็ดีทรัพย์ก็ดีเป็นสิ่งประเสริฐ จึงคิดแต่จะสร้างความชั่ว เพราะอาศัยยศและอาศัยทรัพย์ คนพาลคือคนโง่มักจะเห็นโลกนี้ มักจะเห็นแต่โลกนี้ไม่เห็นโลกหน้า ชื่อว่าเป็นคนเคราะห์ร้ายในโลกทั้งสอง ข้าพระบาทเห็นเหตุนี้จึงขอกราบทูลว่า คนที่มีปัญญาประเสริฐกว่าคนโง่ และก็มีทรัพย์มียศพระเจ้าค่ะ นี่ถือใจความง่ายๆเสนกบอกว่าคนที่มีทรัพย์ เกิดในตระกูลต่ำแล้วก็มียศ เขาประเสริฐกับคนที่มีปัญญา สำหรับมโหสถบอกว่าคนที่มีปัญญานั่นนะเขาประเสริฐกว่าดีกว่า ความจริงก็เป็นอย่างนั้นนะถ้าคนที่มีทรัพย์ มากแต่เป็นคนโง่มียศก็ตาม ว่าถูกคนที่มีปัญญาหลอกเราจะเห็นได้ไม่ยาก เมื่อมโหสถกราบทูลจบแล้วพระราชาจึงได้ทอดพระเนตรมาทางเสนกว่า พ่อเสนกว่ายังไง ถ้าอาจารย์เสนกนี่มโหสถเขาสรรเสริญเขามีปัญญานะ แต่ว่าถ้าอาจารย์สรรเสริญคนที่มีลาภแล้วก็มียศ แล้วท่านจะเห็นว่าอย่างไรต่อไป ไหนลองพูดใหม่ฟังสิ อยากจะฟังว่าเหตุผลขยันดีไม่ดี ถ้าอาจารย์เสนกยังกราบทูลว่าขอเดชะ มโหสถนี่ยังเป็นเด็กนัก กลิ่นน้ำนมยังไม่หมดจากปาก จนทุกวันนี้ แล้วเธอจะมีความเข้าใจอะไรพระพุทธเจ้าค่ะ จึงกราบทูลว่าคนที่มีทรัพย์เนี่ย ถึงแม้ว่าจะไม่มีศิลปะ หรือว่าไม่มีความรู้ มหาชนก็ย่อมนับถือหน้าถือตาใช่ไหม ย่อมยกย่องนับถือว่าเขาเป็นลูกพี่เพราะเขามีเงิน ดังนั้นเช่น อะไรโควินทเศรษฐี ที่มีน้ำลายไหลออกจากปากขณะพูด ความจริงเขาเป็นเศรษฐีเวลาพูดน้ำลายมันไหลยืดหน้าเกลียด ก็ยังมีคนเข้าไปพยายามยอมเป็นคนรับใช้ ไปยุบยอบหมอกราบคาบแก้วยอมเป็นลูกน้องของเขา เขาก็มีความสุขอุดมสมบูรณ์ข้าพระองค์เห็นว่า คนที่มีปัญญา แต่ว่าเป็นคนต่ำ คนที่มีทรัพย์เป็นคนประเสริฐทีเดียวค่ะ เพราะว่านั่นเขาน่าเกลียด รูปร่างก็ไม่ดีเวลาพูดก็น้ำลายไหลแต่มีทรัพย์มากก็ยังมีคนเข้าไปพนมนอยอมเป็นรับใช้ไปที่ข้าเขา แต่ว่าคนที่ไม่มีปัญญาถ้ามีทรัพย์จะประเสริฐอะไร ได้แต่ปัญญาปัญญาอย่างเดียวมันสร้างความอิ่มไม่ได้ มันสู้ทรัพย์ไม่ได้ เรื่องโควินทเศรษฐีนี่ที่ท่านเสนกกล่าว ท่านยกมาอ้างกราบทูลพระราชานั้นเรื่องมีอยู่ว่า ท่านเศรษฐีโควินทะมีสมบัติ80 โกฏ อยู่ที่เมืองมิถิลามหานครนั่นเอง เป็นคนมีรูปร่างวิกลพิการไม่มีลูกแล้วก็ไม่มีความรู้อะไรเลย เวลาพูดน้ำลายก็ไหลออกมาที่คางทั้งสองข้าง มีสตรีรูปงามเหมือนกับนางฟ้าสองคน ถือดอกบัวเขียว มาที่บ้านแล้วแล้วก็ยืนอยู่ทั้งสองข้างคอยดอกบัวนั้นรับน้ำลาย แล้วก็เททิ้งไปข้างหน้าต่างไม่น่าเกลียดนะ คนนักเลงสุราที่ต้องการจะได้ดอกบัวเขียวดอกบัวเขียวมีราคา ก่อนที่เข้าโรงสุราก็มักจะไปที่บ้านท่านเศรษฐีแล้วก็ร้องเรียก เมื่อท่านมหาเศรษฐีได้ยินเสียงนักเลงสุราร้องเรียก ก็ไปยืนถามที่หน้าต่างว่า จะมาเรียกฉันทำไม ขณะที่พูดน้ำลายก็ไหลออกจากปากของสตรี ออกจากปากบรรดาสตรีทั้งสองนั้นจึงเอาดอกบัวเขียวรองรับน้ำลายแล้วก็โยนทิ้งลงไปที่ถนน บรรดานักเลงสุรายาเมาทั้งหลายต่างก็หยิบเอาดอกบัวเขียวเอาไปล้างน้ำ แล้วก็ไปบรรดับเข้าไปในโรงสุราโก้ของมิดาคา อาจารย์เสนกในอ้างอิงถึงโควินเศรษฐีขึ้นมากราบทูล ก็เพราะเห็นว่าคนมีทรัพย์เป็นคนประเสริฐ พระราชาได้ทรงสดับคำเสนกกราบทูลดังนั้นแล้วจึงได้ทรงตรัสกับมโหสถว่าดูก่อนพระมโหสถบัณฑิต เจ้าจะแก้เขาว่ายังไง แต่วันนี้แก้ไหวหรือไม่ไหว เอาลองแก้สักนิดหนึ่ง มโหสถจึงกราบทูลว่าข้าแต่สมมติเทพ เสนกจะรู้อะไรเห็นแต่ทรัพย์กับยศอย่างเดียว ไม่แลเหลียวไม้ค้อนที่กำลังจะตกลงบนศีรษะ เหมือนกับกาอยู่ที่ข้าง เหมือนกับกาอยู่ที่ในที่เขาเทเข้าสุก หรือว่าเหมือนกับสุนัขที่อยากจะดื่มน้ำส้ม ข้าพระองค์อยากจะได้เชื่อ ขอพระองค์จงอย่าได้เชื่อเลยพระเจ้าค่ะ แล้วก็กราบทูลต่อไปว่า คนที่มีปัญญาเขามีความสุขแล้ว ก็ประมาทในชีวิต เมื่อถูกความทุกข์เข้ามาครอบงำย่อมหวั่นไหว เหมือนปลาที่ดิ้นในน้ำร้อน เมื่อมีสุขก็ย่อมลุ่มหลงมัวเมาข้าพระบาทเห็นอย่างนี้ จึงกราบทูลว่าคนมีปัญญาประเสริฐกว่าคนโง่ ที่มียศและมีทรัพย์พระเจ้าค่ะ คนที่มียศแต่แล้วก็มีทรัพย์แต่ว่าเป็นคนโง่หาประเสริฐไม่ และบรรดาลูกหลานที่รักทั้งหลายวันนี้เวลาก็หมดเสียแล้ว ต้องขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอลูกหลานที่รักรับฟังต่อไปในวันหน้า ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่ลูกหลานที่รักทุกคนสวัสดี